Boyfriend และ girlfriend เจอแสงแปลกๆที่มาตรงซอยลับ ฉันคิดว่าแถวนี้จะปลอดภัยแล้วนะ แต่ว่า <coughs> ได้กลิ่นแปลกๆ นั่นสิ ดูเหมือนตรงนั้นจะมีคนด้วยนะ นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย boyfriend เฮ้อทำไมนายรู้จักชื่อเขาล่ะ ใช่สิ ทำไมนายรู้จักชื่อฉันน่ะ ฉันรู้จักเพราะว่านายน่ะ เป็น boyfriend ของ <laughs> เป็นแฟนของแฟนสาวยังไงล่ะ แล้วแฟนสาวน่ะ ก็เป็นลูกของชายคนนั้น ชายคนนั้นคนไหน Daddy Dearest ไงล่ะ ฉันน่ะหนีจากเขามา แล้วนายหนีจากพ่อฉันทำไมล่ะ เพราะว่าฉันทำบางอย่างมานะสิ แล้วก็เป็นสาเหตุที่มีกลิ่นแปลกๆมาด้วยสิเนอะ เพราะว่าฉันน่ะ หยิบบางอย่าง เพื่อที่จะลืมทุกอย่าง และสิ่งนั้นก็คือ มันคือบุหรี่ แต่ว่า นายก็คงอยากจะสูบสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ่ะฉันไม่ชอบสูบบุหรี่ มันเหมือนจะมีบางอย่างกับนายนะ แต่ว่าถ้าฉันชนะแล้วก็นายจะต้องสูบ แต่ว่าถ้าฉันแพ้แล้วก็ฉันจะปล่อยนายไป อะไรนะ สิ่งตัดสินที่มีการสูบบุหรี่เป็นเดิมพัน งั้นถ้านายอยากให้ฉันจะลองแล้วก็ไปลุยกันเลย โห Garcello ไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะเนี่ย มาสิ HD Mod โอ้กี่เดือนแล้วเนี่ย Garcello เนี่ย ไป ทุกคนดูควันดูควัน เหมือนเขาพยายามจะทำให้มันสมจริงมากขึ้นนะ อุ้ย เตอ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  มาต่อไปได้เวลาไอ แค่แคก อ๋อเจ็บปอด เอ้ยเจ็บอก <laughs> Garcello นายเป็นไรหรือเปล่า ดูเหมือนว่าเขากำลังจะตาย ไม่ฉันสบายดีไม่ต้องห่วงโอ้โหมาอย่างหล่อ จริงเหรอดูเหมือนว่านายจะเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะ ใช่ นายน่ะเหงื่อเต็มเลยแล้วก็ดูไม่โอเคด้วย ฉันสบายดีมาร้องเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค เออ Garcello เกิดอะไรขึ้นอ่ะดูเหมือนว่านายจะไอใส่หน้าฉันนะ นายทำให้ฉันกังวลอ่ะแล้วหมวกฉันเนี่ยเปื้อนไปด้วยควันของนายด้วยอ่ะนายไอใส่ฉัน
Three, two, one, go!
โอ้โห เออมีการทำแบบว่ารายละเอียดเหงื่อเนาะ เหงื่อไหลตามที่ร้อง แคกแคก ตื้อตื้อ แคกแคก คนคิดเพลง Garcello นี่เก่งมากเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันผสมมาจากอะไรบ้างนะ แต่ว่าใช้ได้อยู่ ปาดู มันทำให้ผมนึกถึงอะไรนะ mod บัตรแบงค์ขึ้นมาตอนไออ่ะ <laughs> mod บัตรแบงค์นี่ไอโคตรสมจริงเลยทุกคน ไปดูกันได้นะ อ๋ออันนี้ใช้แอนิเมชันเหมือนกับ ต้นฉบับ ก็เอามาเดียวกันนี่นะ อย่าร้องไห้เลยฉันยังอยู่ตรงนี้ Garcello อย่าตายเนอะ Garcello ฉันยังมีชีวิตอยู่ จนกว่าแสงมันจะมอดไหม้ เออนายใช้ประโยชน์จากในเวลานั้นสินะ เออเกิดอะไรขึ้นฉันหายใจไม่ออก boyfriend ดูเหมือนว่าอากาศจะกลายเป็นสีเขียวนะแปลกๆ ที่อากาศมันเป็นสีเขียวอย่างนั้นอ่ะเพราะว่า มันมาจากควันของผี ของ Garcello ร่างวิญญาณ มันก็เลยกลายเป็นหมอกพิษ
Three, two, one, go!
อ๋อนี่ใช้สีรอบตัว อืม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นเดียวกับที่เป็น HD ที่ปล่อยมาหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าผมไปอ่านข้อมูลมาเหมือนว่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะ ไทยบาไทยบา
Tight bars, little man.
ได้เวลาไปสู่สุคติแล้ว boyfriend ดูเหมือนว่าเวลานั้นน่ะมาถึงแล้วสินะ ไม่นะ Garcello อย่าตาย พวกนายตอนเนี้ยมันได้เวลาเช้าแล้วนะ และแสงของนายอ่ะมันก็ส่งผลด้วยนะ Garcello ก็จริงนะแสงสว่างนั้นอ่ะกำลังแผดเผาฉัน สิ่งที่พวกเราทำได้น่ะ ต้องทำอะไรสักอย่างอย่าตายนะ พวกเราทำอะไรไม่ได้เลยเขากำลังจะหายไป มันก็จริงนะฉันเหลือเวลาไม่มากแล้ว Garcello นายจะไปไหน อย่าร้องไห้ ฉันก็ใช้เวลาที่เหลือเนี่ยพวกเราก็มาร้องเพลงด้วยกันเป็นเพลงสุดท้ายกันเถอะ อย่างน้อยก็ขอบอกลานะ
Three,
อ๋อแอนิเมชันร้องไห้ โอ้ไปสู่สุคตินะ Garcello โอ้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ mod Garcello สามารถไปหาเล่นกันได้ที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วทุกคนล่ะชอบแบบไหนระหว่าง Original กับ HD เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Här i väntan och spelar lite Dota och pusha på och smeker. Med motståndet vi leker.